ไส เขาเจ้าหว่านแหบ่ ป๊าด เบิ่งหนองอันนี้แหน่ อุ้ย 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 อันจอกหูหนูสมโพธิแท้ได้สิเอาขึ้นง่ายนี่แหม มันน่ะเบิ่งรถเพิ่นแบบนั้นล่ะ ที่เพิ่นเอาอันไปรื้ออยู่อันหนองบัวแดงน่ะ ป๊าด ห้วยบ้านจันทน์ เบิ่งพี่น้องเอ้ย วัดอีหยังเฮือหั่นแหม วัดโนนสูงเด้นั่นเนาะ ขึ้นไหม มันขาวๆ พุ้นน่ะ ป๊าด เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งในอันจอกอันนี้ บ่แม่นหนองน้อยๆ เฮ็ดจั่งใดสิรื้อไหว แล้วบัดนี้คันบ่เอาไปเฮ็ดฝุ่น ปุ๋ยนี่ เฮ็ดฝุ่นมันก็ลงไปอีกขึ้นนี่ เอายาฆ่าเลยเนาะ เดี๋ยว มันลงไปได้บ่อยู่หั่น มันพากันขึ้นแล้วบ่ ติ โอ้ย แต่บ่ได้มาโดนคักโดนแน่ เบิ่งในยามมันแล้งเขาเจ้าอันเฮ็ดเป็นกองเป็นกองไว้พุ้นน่ะ หมดปัญญาแล้วเนาะ คันหนองอันนี้เข้าไปนี่ รื้อบ่ไหวเลย เขาเจ้าใส่น้ำประปาอยู่ดีๆ เนาะนี่เนาะ เอาน้ำอันนี้ขึ้น เฮ็ดขึ้นไปเฮ็ดน้ำประปาเลยนี่ หนองบ้านจันทน์ กะโพดดอกอันนี้แหม หนองอัน มาหาปูหาปลาก็หาบ่ได้
เดี๋ยวไปหาปลากินดีกว่า
เห็นไหม เออ เออ ไปเลย เอาก็โรงเรียนนั่นเด้ ก็เข้าไปโรงเรียนเพิ่นเป็นหยัง โพดโพ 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 พี่น้องเอ้ย โพดโพเบิ่งนะ โพดดอก โพดดอก มันก็โพดเบิ่งนะ เฮ็ดจั่งใดสิเอาไหว สิเอาไหวหญ้านี่ หญ้าอันแหน่ จอกหูหนู จอกหูหนู เบิ่งแน่ น้ำมันก็เหลือนิดเดียวพุ้น เจ้าว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาหมดนี่ รื้อปานใดก็บ่ รื้อก็บ่เบิด เบิ่งดูหั่น บ่มีวิธีแก้ไขเลยเนาะ จอกอันนี้ ตะวันได้ไปลงใส่นี่ มันไปลงไสนี่มันก็บอก ลึบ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 ไปเลย มาหาเบิ่งเพิ่นตึกปลาซะแล้ว วันนี้ฝนตกคืนก็ได้ ลงได้บ่เนาะ สิบ่หัวสักกระเทียมก้นลงติ หาหม่องบันไดกันเด้อค่ะเด้อ ต้นดอกรัก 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 โอ้ น้ำแหม โอ้ พุ้นน่ะ เป็นตาย้านนี่ โอ้ย เขื่อนบ้านจันทน์น่ะค่ะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งในเขื่อนบ้านจันทน์ เบิ่งน้ำดูพุ้นน่ะ บ่มีผู้มาตึกปลา แล้วยามน้ำหลายก็ปล่อยถิ่มเละๆ แบบ อัน ท่วมกล้าท่วมมุง มุงพุ้นละ เขื่อนบ้านจันทน์ก็เคยปล่อยไปใส่นาเขาอยู่เด้อนี่ โอ้ย น้ำใสดีละให้ น้ำใสดีอยู่ แต่ว่าคันน้ำท่วมยามใดนี่ปล่อยไปท่วมนาเบิดละแถวนี้ แต่เก่าเขาเจ้าตึกปลาหลายๆ น้ำเป็นตาเย็น เป็นตาเย็นพี่น้องเอ้ย เป็นตาลงอาบน้ำแต่ว่านี่ เจ้าตึกปลาตึกปูกันได้บ่บุนี่ ย่างไปเบิ่งเพิ่นตึกปลากันเด้อ พาเบิ่งสะพานย่างเลย กวนลงนี่ซะเด้อ ว่าเราเป็นคนย่านน้ำสร้างเป็น คนย่านน้ำย่านในไปทั่ว พุ้นน่ะ หนองอัน แหน แหน ตอกหูหนู อู้ย สมพอมันอัน ปล่อยถิ่มจากๆ ยามน้ำหลายนี่ ก็เริ่มแล้วเด้นี่ เริ่มสิล้นฝั่งแล้ว เริ่มปล่อยออกแล้วนี่ ปล่อยออกแล้วก็ไปท่วมนาเขา ได้บ่น้อ บักหนึ่งน้อยอยู่พุ่น ตึกปลา อยู่ไว้แค่นี้ก็นะคะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิลงให้เบิ่งใหม่ โชคดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ